สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสาระการเมืองวันนี้เสนอคำว่าการบริหารจัดการท้องถิ่น ท่านผู้ชมครับการบริหารจัดการท้องถิ่นก็คือการที่พยายามที่จะให้กระบวนการบริหารในการใช้อำนาจของท้องถิ่นเนี่ยถูกใช้ด้วยภาคีด้วยภาคส่วนด้วยบุคคลอื่นๆนอกเหนือจากนักบริหารนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งนะครับการบริหารจัดการท้องถิ่นแบบเดิมการบริหารแบบเดิมเนี่ยเป็นการผูกขาดไว้ที่คนที่มาจากการเลือกตั้งของท้องถิ่นใครชนะเลือกตั้งคนนั้นไปใช้อำนาจแต่วันนี้เราพบว่าการใช้อำนาจแบบนั้นนะมีข้อจำกัดและมีความตีบตันดังนั้นในการบริหารจัดการท้องถิ่นวันนี้จึงพยายามที่จะให้ภาคส่วนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมภาคส่วนที่ว่าอย่างเช่นเป็นวัดยิดเป็นวัดศาลเจ้าองค์กรชาวบ้านองค์กรชุมชนปราชญ์ชาวบ้านครูสถานีอนามัยกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือประชาชนสภาเด็กสภาเยาวชนต่างๆเหล่านี้เข้ามาใช้อำนาจในท้องถิ่นใช้ทำเรื่องอะไรครับใช้ในการวิเคราะห์ว่าท้องถิ่นนั้นเนี่ยควรจะไปทางไหนท้องถิ่นเราเนี่ยควรจะเดินไปอย่างไรจะทำเนื้อหาสาระในนโยบายแบบไหนข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยจะต้องมาจากประชาคมและประชาคมเหล่านั้นจะต้องมีการวิเคราะห์กันว่าบ้านเราเนี่ยควรจะทำอะไรนะครับเพราะการบริหารจัดการท้องถิ่นที่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันจึงเป็นการเริ่มต้นที่ภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการคิดในการทำนโยบายท้องถิ่นนะครับ ประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งในเวลาพูดถึงการบริหารจัดการท้องถิ่นนะครับในเชิงเนื้อหาสาระเนี่ยเราจะทำอะไรนะครับมันจะต้องไปดูสัก สองสาม ส่วนส่วนแรกนะครับจะต้องไปดูนโยบายของรัฐเนื่องจากท้องถิ่นนะครับเป็นองค์กรที่อยู่ภายใต้การกำกับของรัฐรัฐหมายถึงรัฐบาลจังหวัดนะครับเขามีนโยบายอะไรเขามีจุดเน้นอะไรเขามียุทธศาสตร์อะไรเราก็จะต้องจัดเนื้อหาสาระในการพัฒนาท้องถิ่นให้สัมพันธ์หรือให้มันคล้อยๆตามกันนะครับประการที่สองนะครับเราจะต้องดูผู้คนหรือสมาชิกในชุมชนว่ามีลักษณะยังไงพลเมืองของเราเป็นยังไงพลเมืองเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเขามีความเข้มแข็งเขามีความรู้เขามีศักยภาพเป็นยังไงนะครับ ประการที่สามนะครับเวลาเราจะทำการพัฒนาท้องถิ่นหรือเราจะทำนโยบายท้องถิ่นหรือเนื้อหาสาระในการที่จะขับเคลื่อนท้องถิ่นต้องไปดูสิ่งที่เรียกกันว่าวัฒนธรรม ทุนทางสังคมศักยภาพภายในทรัพยากรภายในเรื่องของค่านิยมภายในวิถีชีวิตชาวบ้านสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นทรัพยากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการกำหนดนโยบายและเกี่ยวข้องกับกระบวนการนำมาใช้ในการบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้นการทำการบริหารท้องถิ่นนะครับจึงสรุปได้ว่าเราจะต้องเปิดโอกาสให้ภาคส่วนต่างๆมาบริหารจัดการหรือมาใช้อำนาจของถิ่นในเรื่องของการทำนโยบายและการตัดสินใจนโยบาย ส่วนอันที่สองก็คือเนื้อหาของการบริหารการจัดการท้องถิ่นเนี่ยจะต้องไปดูจากองค์ประกอบทั้งสามประการทั้งนโยบายระดับชาติทั้งลักษณะของพลเมืองและทั้งบริบทหรือว่าสิ่งที่มันเป็นว่าทำเป็นค่านิยมหรือศักยภาพหรือทรัพยากรที่อยู่ในท้องถิ่นครับ นี่คือสาระการเมืองครับ